ครับสำหรับการประชุม จี บี ซี นะครับซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานนะครับ การประชุม อาร์ บี ซี นะครับมี แม่ทัพภาคฝั่งไทยเป็นประธาน และก็ผบ.ภูมิภาคฝั่งกัมพูชาเป็นประธานนะครับท่านจะเห็นได้ว่าเป็นการประชุมโดย ทหารนะครับเป็นประธานนะครับส่วนการประชุม เจ บี ซี นั้นนะครับเป็นกระทรวงการต่างประเทศเป็นเจ้าของเรื่องซึ่งการประชุม เจ บี ซี ในครั้งที่แล้วนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนา ก็ได้มีการประชุมแล้วได้มีการนัดหมายว่าจะประชุมครั้งใหม่ในเดือนกันยาเพราะนั้นก็ยังยึดถือการประชุมครั้งที่แล้วเป็นหลักนะครับเพราะนั้นเราเรา แยกดำเนินการกันอยู่ครับวันนี้เราไม่ได้มีการหารือเรื่อง เจ บี ซี นะครับแต่แต่เราคำนึงว่านะครับการประชุม เจ บี ซี คงจะมีในครั้งต่อไปในเดือนกันยายนนี้ครับเรียนสื่อมวลชนนะครับ การประชุม จี บี ซี ในวันนี้นะครับผมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ลงนามไปแล้วเพราะฉะนั้นในผล บันทึกการประชุมในวันนี้จะเป็นกรอบให้การประชุม อาร์ บี ซี ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในสองสัปดาห์หน้าซึ่งจะลงรายละเอียดภายในกรอบที่ได้ตกลงกันในวันนี้นะครับและหลังจากนั้นเมื่อตามที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ครับว่าอีกหนึ่งเดือนจะมีการประชุม จี บี ซี สามัญเพื่อติดตามนะครับในกรณีที่เกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์เช่นมีการปะทะกันเกิดขึ้นเราจะมีการประชุม อาร์ บี จี บี ซี วิสามัญนะครับเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวสำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องมีความประสงค์จะกลับภูมิลำเนานั้นนะครับปัจจุบันทางสบทกนะครับได้กำหนดให้นะครับแต่ละจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยประสานกับผบ.หน่วยทหารในพื้นที่ได้โดยตรงนะครับเพราะว่าสถานการณ์แต่ละจังหวัดเนี่ยไม่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจังหวัดใดมีความพร้อมก็สามารถกลับภูมิลำเนาได้นะครับแต่สิ่งที่เราที่กองทัพห่วงใยก็คือปัจจุบันมี กระสุนแล้วก็จรวดนะครับที่ทางฝ่ายกัมพูชายิงมาตกใน ชุมชนนะครับอาจจะยังหลงเหลืออยู่นะครับปัจจุบันยังเร่งสำรวจนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่กลับไปภูมิลำเนาแล้วนะครับถ้าหากพบเห็นนะครับวัตถุระเบิดดังกล่าวขอให้แจ้งหน่วยทหารในพื้นที่หรือหน่วยตำรวจในพื้นที่เพื่อทำการ กู้นะครับกู้วัตถุระเบิดเหล่านั้นนะเพื่อ